ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด มี เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับคนที่มี เจ็ด ข้อนี้ครับ คุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นี้มาดูให้เข้าใจให้เคลียร์กันไปพร้อมกันครับ ง่ายๆเลยก็คือทั้ง เจ็ด ข้อในคลิปนี้คุณเช็คไปพร้อมกับผมนะ คุณดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี ในข้อใดข้อหนึ่งก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท แต่หากว่าไม่มี และเป็นไปตามคลิปนี้ที่ผมจะเล่าให้คุณฟังครับ คุณจะได้ หนึ่งพัน บาท แน่นอนเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีของคุณเลย สามารถกดออกมาใช้ได้ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด เลยครับ โอเค เริ่มด้วยข้อที่หนึ่งครับ ถ้าคุณมีข้อนี้ไม่ได้เงินคืออายุต่ำกว่า หกสิบ ปี การที่คุณอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีครับ จะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ผู้สูงอายุ ก็จะไม่ได้เงินนะครับ มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ก็ตรงๆเลยครับ หากว่ายิ่งไม่ใช่คนไทยอีก จะยิ่งไม่ได้เงินเข้าไปอีกเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องถ้าหากว่าคุณไม่ใช่คนไทย แล้วก็อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนไทยครับ คุณอายุ หกสิบ ปี ในตอนนี้ แล้วก็ขึ้นไปด้วยนะอาจจะ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แสดงว่าคุณอายุมากกว่า หกสิบ ปี ก็คือยังได้นะ ก็คือ คุณรอดไปนะ ไม่มีข้อนี้ก็จะได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน นี่ข้อที่หนึ่ง ไม่มีก็ได้เงิน ต่อไปข้อที่สองครับ ถ้ามีไม่ได้เงินคือไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ การลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องลงทะเบียนทุกครั้ง สำหรับคนที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับ รวมถึงถ้าหากว่าคุณต้องการจะได้เงินตลอดไปเนี่ยคุณก็ต้องลงทะเบียนแล้วผ่าน ผลการลงทะเบียนเนี่ยต้องผ่าน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเอกสาร การส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องส่งให้เรียบร้อยนะครับ การมอบอำนาจหรืออะไรต่างๆเนี่ยอะไรต้องเคลียร์เอกสารอะไรให้เสร็จสิ้นนะ ถึงจะได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้ครับ คือไม่เคยลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ และลงทะเบียนแหละผลก็ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ตรงนี้คุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน นะ ดังนั้นเนี่ยคนจะได้เงินก็คือต้องเคยลงทะเบียน และผลการลงทะเบียนต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ถ้าเป็นเช่นนี้ ผ่านหมดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เคยลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วก็ผ่านการลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้เงินนะ แต่หากว่าคุณมีข้อนี้ไม่เคยลงทะเบียนไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ได้เงินนี่ข้อสอง ต่อไปข้อที่สามครับไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน การที่คุณไม่ได้รับเงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยก็มีแนวโน้มครับให้ส่งผลให้ ในเดือนมิถุนาเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เงินด้วยมันก็มีผลโดยตรงเหมือนกัน นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เงิน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเดือนที่ผ่านมานะครับคุณได้เงิน ในเดือนมิถุนาก็จะได้เงินด้วย มันเป็นผลพลอยพ่วงถึงกันอยู่แล้วนะ เพราะเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเพราะว่าเขาคุณได้ครั้งแรกแล้วก็จะได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้าหากว่าคุณมีไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในครั้งนี้มาก่อนก็จะ ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ครับ ก็คือเช็คแล้วเนี่ย คุณเคยรับเงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนจะได้เงิน นี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นๆที่คุณดูอาจจะดูเผื่อเขาหรือตัวคุณเองเนี่ย มีการปิดใช้งานไป ทำให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้รัฐไม่สามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐถูกปิดใช้งานไปแล้ว หรือเผลอปิดใช้งานบัญชีไปแบบไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะถูกอายัดบัญชีนะครับ การที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลให้ คุณไม่ได้รับเงิน เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้ครับบัญชีคุณปิดใช้งานรัฐจะโอนเงินให้คุณได้ยังไง เพราะว่ารัฐเนี่ยจะต้องโอนผ่านบัญชีธนาคารแต่บัญชีคุณนั้นปิด รัฐก็โอนให้คุณไม่ได้ดังนั้นครับ ข้อตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณต้องทำการ แก้ไข ให้เสร็จสิ้นนะครับก็คือไปทำการถ้าบัญชีคุณปิดใช้งานเนี่ยให้ทำการเปิด กลับมาใช้งานอย่างตามปกติ เมื่อบัญชีคุณเปิดใช้งานอย่างตามปกติแล้วเนี่ย ก็ ถือว่าคุณเนี่ย บัญชีเปิดใช้งาน ก็สามารถที่จะรับเงินได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้บัญชีปิดใช้งานไปก็จะไม่ได้เงินนะต้องไม่มีข้อนี้จะได้เงินครับ นี่ข้อสี่ ข้อที่ห้าครับถ้าเกิดว่าคุณมีจะไม่ได้เงินคือผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่ หากว่ามีการเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยควรจะดูเผื่อคนที่เสียชีวิตไปแบบสิบปีหลายปีแล้วนะครับ จริงๆพอเสียชีวิตไปนานแล้วมันไม่สามารถลงทะเบียนได้อยู่แล้วแต่หากว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบพยายามไปลอง อยากจะตรวจสอบดูตรงนี้นะครับก็ มันก็จะไม่ผ่านนะถ้าหากว่าเสียชีวิตไปเขาก็ตรวจสอบได้นะแล้วก็จะตรวจสอบให้สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น ดังนั้นครับหากว่ามีข้อนี้ก็คือไม่มีชีวิตอยู่คือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็จะ ไม่ได้เงิน แต่หากว่าเสียชีวิตในระหว่าง หนึ่งถึงเก้ามิถุนายนครับก่อนวันโอนเงินเนี่ย ก็ยังสามารถได้เงิน ในเดือนมิถุนาได้อยู่นะครับ นี่คือในส่วนของ ข้อที่ห้าครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีชีวิตอยู่ มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ต่อไปข้อที่หกครับถ้าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน นะ อายุต่ำกว่าเก้าสิบปี เพราะจำนวนเงินที่ได้ได้ตามขั้นบันไดได้เงินตามอายุหากคุณอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีคุณอาจจะตกใจเฮ้ยอย่างนี้ฉันไม่ได้ หนึ่งพัน นะถูกต้องครับการที่คุณเนี่ยอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีครับคุณจะไม่ได้ หนึ่งพัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่ารัฐมีการกำหนดไว้มีการจ่ายแบบขั้นบันไดครับ คือแต่ว่าถ้าต่ำกว่าเก้าสิบปีเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เงินเลยนะก็คือคุณยังได้รับเงินครับ แต่จะไม่ได้ หนึ่งพัน เท่านั้นเอง เพราะว่าคนที่ได้ หนึ่งพัน เนี่ยคือคนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้ หนึ่งพัน บาท หากคุณอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับแต่การจะได้เงินเนี่ยก็ยังได้เงินอยู่นะอย่างเช่นตัวอย่าง เก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับแต่ถ้าหกสิบถึงหกสิบเก้าเนี่ยก็ได้หกร้อยบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อยบาท แปดสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อยบาทนะครับเก้าสิบปีขึ้นไปไปหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยได้ หนึ่งพัน บาทหมดเลย นะตรงนี้ถึงสำคัญนะครับ ดังนั้นครับ เงินก็จะได้เป็นไปตามนี้หากคุณไม่ได้ หนึ่งพัน บาทคือข้อนี้เนี่ย คุณเป็นไปตาม ข้อนี้คุณดันมีข้อนี้ก็คืออายุคุณน่ะยังไม่ถึงเก้าสิบคุณอาจจะต่ำกว่าเก้าสิบปีครับอาจจะเจ็ดสิบ อาจจะแปดสิบ คุณก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแต่จะได้ตามขั้นบันไดตามนี้ นะนี่คือตัวอย่างหกสิบปีได้หกร้อย หกสิบเจ็ดปีหกร้อยนะ เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้าปีเจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อย แปดสิบสองปีแปดร้อย แปดสิบเก้าปีแปดร้อยเก้าสิบสามปี หนึ่งพัน เก้าสิบเก้าปี หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าปี หนึ่งพัน นะครับเนี่ยตัวอย่างเป็นแบบนี้ สำหรับ ข้อที่หกก็เป็นอย่างนี้ครับ ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาท นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้ครับเช็คแล้วเนี่ยคุณอายุเก้าสิบปีขึ้นไปก็จะได้ หนึ่งพัน บาทแน่นอนครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท พอถึงวันที่เงินเข้านะครับก็คือวันที่ สิบมิถุนายนเนี่ยพอเงินเข้ามาคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เป็นเพราะเหตุผลเดียวเลยครับเพราะว่าอายุคุณเนี่ย ยังไม่ถึงเก้าสิบปีคืออายุต่ำกว่าเก้าสิบปี เพราะว่าจำนวนเงินที่จะได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้สำหรับคนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ หนึ่งพัน บาท นั้นครับถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้ก็คือในวันที่เงินเข้าจริงเนี่ยวันที่สิบมิถุนายนหกเจ็ด หกแปดนะครับ ในสิบมิถุนายนหกแปดเนี่ย คุณได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทก็เป็นเพราะสาเหตุเดียวเลยเพราะว่าอายุ คุณยังไม่ถึงเก้าสิบปี นะ ก็ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน แต่หากไม่มีข้อนี้ครับคุณเนี่ยได้เงินเข้าในวันที่สิบมิถุนายนหกแปด หนึ่งพัน ก็แสดงว่า คุณเนี่ยอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้คือข้อที่เจ็ดนะ มีข้อนี้ไม่ได้เงินนะ โอเค เมื่อคุณไปตามที่ผมได้บอกหมดทั้งเจ็ดข้อเนี่ยคุณเช็คแล้วนะครับคุณดูแล้ว ในทั้งเจ็ดข้อคุณไม่มีหมดเลยคุณรอดหมดนะครับและเป็นไปตามที่ผมได้อธิบายแต่ละข้อ คุณก็รับเงินไปเลยครับในเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดในวันอังคารที่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปด วันอังคารที่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดเนี่ยจะมีการโอนเงินครับ เข้า หนึ่งพัน บาทให้กับคุณ โอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ถ้าเกิดว่าคุณมอบอำนาจให้ก็เข้าในบัญชีคนมอบอำนาจนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณ โอนใส่เข้าบัญชีตัวใครก็เข้าบัญชีคนนั้นครับเข้าบัญชีตัวเองก็เข้าบัญชีตัวเองนะ หรือว่าครอบครัวคุณมีหลายคนก็จะเข้าต่างบัญชีกันไปครับตามชื่อ นามสกุลของบัญชีนั้นๆแต่ละคนนั้นไปหรืออาจจะทำเผื่อ เพื่อนๆพี่น้องคนในชุมชนหมู่บ้านของคุณนะครับเขาก็จะได้เงินกันหมดนะโดยเงินจะทำการโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารของคนคนนั้น คนที่เอาสมุดบัญชีธนาคารที่เปิดบัญชีแล้วเนี่ยไปให้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็บัญชีนั่นแหละ รัฐก็จะเอาบัญชีนั้นโอนมาให้กับคุณครับก็ได้ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่เป็นไปตามคลิปนี้นะนี่คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดเลยที่ฝากทุกท่านถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับ ผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสงสัยส่วนไหนอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรเนี่ย ก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ผมพร้อมช่วยคุณแก้ปัญหา นี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ บอกไว้ก่อนครับว่าในเดือน มิถุนายนเนี่ยผู้สูงอายุมีกลุ่มคนที่จะถูกยกเลิกสิทธิ์ด้วยจะเป็นคุณหรือเปล่าให้รีบดูด่วนเลยหลังวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าจะมีการยกเลิกสิทธิ์จริงๆไปดูเช็คด่วนเลยครับหลังวิดีโอนี้